แล้วก็ระบาย สีน้ำตาลแดงนะคะ ตรงสันจมูกเพิ่ม เน้นขึ้นมานะคะ ช่วงหน้า ระบายสีน้ำตาลแดงนะคะ ให้ใบหน้าเข้มขึ้น ครูจะ ส่วนใหญ่พอเราลงสีเนื้อใช่ไหมคะ เราก็ใช้สีน้ำตาลแดง ลงทับอีกที เพื่อให้ มีความ ชัดลึกขึ้นมานะคะ สีน้ำตาลแดง จะช่วยเน้นแสงเงาใบหน้าขึ้นมานะคะ ระบายไปเลยนะคะ ช่วง ช่วงหัวตาก็ตัดเส้น เน้นสี เน้นช่วงหัวตา เน้นช่วงหัวตานะ ตรงนี้นะ เน้นช่วงหัวตาเบาๆ แล้วก็ตัดขอบขึ้นมาอีกทีหนึ่ง เพื่อไม่ให้ดวงตาดูลอย ส่วนรอบ รอบชั้นตาก็เน้นสีน้ำตาลแดงขึ้นมานะคะ เน้นสันจมูกขึ้นมา ตรงนี้ก็เน้นทับอีกครั้งหนึ่ง ต่อไปเราก็มาระบายสีดำ น้ำตาลดำนะคะ เน้นช่วง ผม ช่วงผม เน้นด้วยสีน้ำตาลดำเข้ม แล้วค่อย ตวัดเข้ามา ใช้พู่กัน ปลายแหลมนะคะ แล้วก็ตวัด ช่วง ไหล่ผมนะคะ เนี่ยค่ะ ให้ให้ปลายพู่กันแหลม เข้าด้านใน แล้วก็ระบายเข้มด้านนอก ตรงนี้ก็เน้น ขึ้นมาเลยนะคะ ให้เข้มเลย ใต้ขอบ ระบายช่วงผม ลากปลายพู่กันเรียวแหลมเข้ามา ทางด้าน หน้าผากนะคะ ตรงนี้ก็เน้นให้เข้มเลยด้านข้าง มีความ โค้งหน่อยๆนะคะ ตวัดปลายพู่กัน จากนั้นก็เน้น ตาให้เข้มเลยนะคะ เรามา เน้นดวงตากันอีกรอบหนึ่ง ให้ เก็บรายละเอียด ให้ดวงตาดูคมเข้ม แล้วก็มาใส่ขนตานะคะ ขนตา ขนตาล่าง ใช้ไฟพู่กัน เล็กเรียวแหลมนะคะ เน้นขึ้นมา ช่วงปากก็ ตัดเส้นหน่อยนะคะ เพื่อให้เห็นริมฝีปากบนและล่างชัดขึ้น ตรงนี้ก็ ลาก ใช้สีเนื้อเข้ม ลงตรงกรอบหน้า นะคะ อีกรอบหนึ่ง จะเว้นตรงกลางไว้นะคะ เพื่อให้หน้าผากดู นูนขึ้น เราก็จะเน้น ช่วงรอบหน้าผาก แล้วก็ เน้นช่วง โหนกแก้มลงมานะคะ ช่วงจมูก เน้นสีน้ำตาลแดงนิดนึงนะคะ ช่วงโหนกแก้ม ขึ้นมา ปาด ให้กลมกลืนกัน ตรงนี้ก็ ใส่รอยยิ้ม ร่องแก้ม ระบายให้ทั่วนะคะ เน้นตรงนี้ขึ้นมาอีก ช่วงนี้นะคะ ช่วงใต้คิ้วกับตา แล้วก็ ปลา <laughs> ขออภัยค่ะ ปาดให้มัน กลมกลืนกัน ต่อไปครูจะมาใส่ สีแดงนะคะ เสื้อสีแดง ระบายเสื้อสีแดงกัน ระบายตรงช่องว่างที่เราเว้นไว้ นะคะ เป็น สีแดง ผสมน้ำลงไปให้ สี เข้ากัน ตรงนี้ก็ลงสีแดงนะคะ ระบายไปเลยนะคะ ช่วง เสื้อ สีแดงที่เราเว้นไว้นะคะ ตรงนี้ก็ลง สีเนื้อลงไปหน่อยนะคะ ให้ สีปากดู ลงสีเนื้อขึ้น ตรงกลางปากนิดนึง นะคะ ปากก็จะดูอิ่มขึ้นมานะคะ ลงทับนะคะ สีดำ ให้เข้มขึ้น ช่วงที่เว้นไว้นะคะ อันนี้ก็เป็นคอ เสื้อ เราจะใช้สีดำนะคะ ลงเป็นเส้นผม อีกนิดนึง ช่วงตานะคะ ก็ เน้น ให้เข้ม ตัดเส้นนะคะ ตัดเส้น ใต้จมูก เน้นจมูกขึ้นมา ตรงนี้ก็เน้นช่วงขอบปาก ก็วันนี้ครูปูก็มาวาดให้ชมกันประมาณนี้นะคะ ลองฝึกวาดกันดูนะคะ ใคร เอ่อชอบสไตล์สีน้ำนะคะ ก็วาดกัน ใช้ผู้กันนะคะ ใช้ผู้กัน เน้นขนตาอีกทีหนึ่งอีกรอบหนึ่ง ให้ตาดูหวานขึ้นนะคะ ลงขนตาเอาละค่ะ วันนี้ครูปูก็มาวาดให้ชมกันประมาณนี้นะคะ หวังว่าจะเป็นแรงบันดาลใจในการวาดรูปสีน้ำให้กับทุกคนนะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามและการรับชมค่ะ สวัสดีค่ะ